สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอุ้ยในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ และในสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนหน่วยขนมแสนอร่อยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูอุ้ยจะมาสอนเด็กๆทำกิจกรรมเทคนิคสีน้ำก็คือการสะบัดสีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ใบงานสร้างสรรค์ 2สีน้ำค่ะ และ 3พู่กันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนที่ 1ทำอย่างไรนะ ขั้นตอนที่ 1นะคะ ให้เด็กๆนำพู่กันเลยค่ะ มาจุ่มกับสีน้ำนะคะ จุ่มแล้วนะ แล้วเราก็ค่อยๆสะบัดเลยค่ะเด็กๆ แบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆจะเปลี่ยนสีเด็กๆต้องนี่เลย ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ให้เอี่ยม แล้วก็สีที่2เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนสี ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ สีเราจะได้ไม่ผสมกันนะคะ สีต่อไป สีน้ำเงินค่ะ ขั้นตอนการสะบัดนะคะ เด็กๆต้องบิดข้อมือนะคะ แบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าผลงานของคุณครูอุ้ยเป็นอย่างไรนะคะ แบบนี้เลย สะบัดสีด้วยสีน้ำนะคะ เด็กๆทำทันหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆทำทันนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งรูปภาพส่งคลิปวิดีโอ ผลงานมาให้คุณครูอุ้ยได้ชื่นชมด้วยนะคะ กิจกรรมเทคนิคสีน้ำในวันนี้จบลงแล้วนะคะ ไว้คุณครูอุ้ยจะหากิจกรรมใหม่ๆ กิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ